สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับบ่าวเต้น จอมยุทธ์ กินแซ่บอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเต้นได้เนี่ยนบักเขือครับผม กับหมูปิ้งครับผม เนี่ยนบักเขือ หรือซุปบักเขือนี่แหละพี่น้อง มา ผักแกล้มเฮาก็บ่มีหยังหลาย พริกหวาน พริกหยวกพี่น้อง กับบักแตง กับไอ้ผักชี ผักชีลาวพี่น้อง นี่ ทีเด็ด <laughs> กับข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย หมูปิ้งเฮ็ดเองพี่น้อง <laughs> ไม้ลูกชิ้นบ่มี ได้เอาอันไม้ตะเกียบเอาพี่น้อง เสียบเอา มา จกข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่พี่น้อง ได้ข้าวเหนียวควนทวนๆ ปั้นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ คุยกับซุปบักเขือพี่น้อง อื้อหือ นี่ มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำบ่าวเต้น คำแรกแหกหมานครับผม ยัด อื้อหือ แซ่บพี่น้อง แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ซุปบักเขือ กับหมูปิ้ง อื้อหือ อื้อหือ
แซ่บบ่
แซ่บ นัวขนาด เนาะ คุยเอากับหมูปิ้ง อื้อหือ พริกหวานกรอบๆ หมูปิ้งสูตรโบราณ คิดสูตรมื้อวานนี่ แต่บอกโบราณไว้ก่อน <laughs> นี่พี่น้อง แซ่บคือเก่า ตัวอย่างสิพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวเต้นพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ หมูปิ้ง คุยกับเนี่ยนบักเขือพี่น้อง คักขนาด อื้อหือ ผักชีลาว จ้ะ พริกหยวกพี่น้อง โอ้
หมูโดด หมูเด้ง
ถ้วยกับเงี่ยนเขีย แซ่บมากพี่น้อง ซุปบักเขือหล่อนๆ เลยพี่น้อง <laughs> บ่ได้ใส่ปลา
บ่ได้ใส่ปลาทู
หาซื้อปลาทูบ่ได้พี่น้อง
มันเบิด
หมดตลาดพี่น้อง <laughs> เอาเลย อ๋อ ซุปแต่มันก็ได้ <laughs> พี่น้องมา คำสุดท้าย ขอตัวไปกินต่อกับแม่บ้านนะพี่น้อง พี่น้อง คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อพี่น้องเด้อ ไป กับบักแตงก็เข้ากันพี่น้อง แซ่บพี่น้อง หมูปิ้ง ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามรับชมเมนูต่อไป สิเป็นเมนูอิหยัง ฝากติดตามบ่าวเต้นไว้แหน่เด้อพี่น้อง ไปแล้วครับผม แซ่บมาก